สวัสดีครับผมพีพีนะครับ
สวัสดีครับ ผม bbillkin ครับ
ไม่ทักเนาะ
ไม่ทัก
เออไม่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 ได้ทักเลยฮะ
เหมือนสนิทกันจนแบบมองหน้าก็เออ มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ดู story ทุกวัน
ก็ไม่ไม่มีอะไรก็ทำทำงานด้วยกันทุกวันเนาะ
<laughs> ด้วย
เออ <laughs> ทำงานด้วยกันทุกวันก็คอยคอย support กันละกัน
ผมว่าเขาเหมือนซูนิโอตัวผอมๆไงเด็กผู้ชายตัวผอมๆเหมือนซูนิโอ
อืม เหมือนโคอาล่าแล้วกันนะมีโคอาล่า
เพราะอะไรฮะ
มันหน้าเหมือนเนี่ย
โอ้
ทุกเรื่อง
เยอะฮะ
ทำอะไรเราทำอะไรไร้สาระด้วยกันไม่นะปกติทำอะไรมีสาระเนาะ
ถูกต้องโอ้
ทุกเรื่อง
เยอะฮะ เยอะทำงานนะฮะทำงานด้วยกันทุกวันผมว่าเป็นเรื่องที่ดี เรารับผิดชอบต่อหน้าที่ของเรา
ก็ประทับใจทุกเรื่องนะฮะอืมหมายความว่าแค่ชีวิตประจำวันที่ใช้ด้วยกันมันก็ประทับใจแล้ว
ผมว่าความรักมันก็ มันก็คือผมว่ามันคือเรื่องของความสุขมั้งหมายถึงเรา เรามีความสุขกับอะไรเรามีความสุขที่จะรักอะไรครับเราเรารักใครก็ได้เรารัก อะไรก็ได้เรารักสัตว์เลี้ยงเรารักสิ่งของเรารักอะไรก็ได้ที่เรามีความสุขแล้วเรารู้สึกว่าเราเราเรา happy ที่จะรักมัน
อืม
รู้สึกมันมันมันแค่นี้เองบางคนอาจจะรักรถบางคนอาจจะรักสัตว์เลี้ยงบางคนอาจจะรักบ้านบางคน มันอะไรก็ได้อะแค่แค่เรามีความสุขที่จะรักมันแค่นั้นเองไม่เห็นไม่ต้องมีเหตุผลอะไรประกอบด้วยนะ
อืมที่จริงก็ประมาณนั้นนะหมายความว่าเออเราเอาเราเอาความสุขของตัวเราเองเนาะเป็นที่ตั้งดีกว่าแบบที่ว่าจะรักใครหรือรักอะไรก็ตามครับ เสริมคำตอบ
ดีครับเป็นคนดี เป็นแฟนที่ดี
น่าจะเงียบๆมั้งน่าจะ
ไม่ใช่มั้ง
เงียบๆอืม
ใช่เหรอ
น่าจะเงียบ
ไม่น่าเงียบนะ
ๆแปด
ห้า เรื่องที่เราจริงจังเขาอาจจะไม่ได้จริงจังแต่เขาอาจจะจริงจังเรื่องอื่นไงเราเลยให้เขาห้าในมุมมองที่เราจริงจังอาจจะแบบความเห็นไม่ตรงกันอะไรอย่างงี้มั้งครับ
ศูนย์
ศูนย์ไม่มีเลย
ศูนย์
ศูนย์
สิบ
สิบ หกแล้วกัน
ห้า
friendly บ้างไม่ friendly บ้างแล้วแต่อารมณ์อารมณ์นิยมเขา
ห้า ศูนย์
สิบแล้วกันอ่ะ
อ่ะ สิบ
พัน โอ้โห วันนี้ไม่จบนะฮะไปต่อดีกว่า
สิบ
สิบ ศูนย์อ่ะสี่แล้วกันให้สี่แล้วกันอ่ะให้หน่อยปลอบใจสี่แล้วกันนะ
สามอ่ะ ให้สาม
<laughs> ผมชอบเอาชนะนะผมเบื่อพวกที่เอาชนะ ไม่เป็นไรผมผมผมไม่พวกเอาชนะอยู่แล้วเอาชนะผมก็ไม่เป็นไร
อืม
แปดแล้วกันเขาเป็นคนคิดถึงคนอื่นคนรอบๆข้างเขา
อืม อ่ะแปดแปดเหมือนกันครับ
ถ้าไม่มีอารมณ์มาครอบนะ ผมว่าช่วงขึ้นอยู่กับเวลาอ่ะสักห้าแล้วกันร้อนครึ่งเย็นครึ่งแล้วกันแบบเป็นมนุษย์ปกติไม่ดูผมเป็นคนใจเย็น
ไม่เขาไม่ดุนะไร้สาระใจร้อนโวยวายแต่ว่าเขาไม่ดุฮะให้ก็ให้ดุเขาหนึ่งแล้วกัน
ให้หนึ่งแล้วกันก็ก็ก็กินประทังชีวิตได้อะฮะแต่ว่าถ้าอร่อยหรือว่าสุขภาพเป็นยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
ให้เจ็ดให้เจ็ด อืมเราเคยไปเรียนทำขนมด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ กระโดดตบยี่สิบห้าที ไปเร็ว ไข่ห้าที
ครบแล้ว ครบแล้ว
ครับผมก็พวกเราสองคนนะครับก็ฝากติดตามนะครับ Praew ในฉบับเดือนพฤษภาคมด้วยครับ
ครับผมก็ ดูวิดีโอนี้อาจจะไม่ได้สาระอะไรมากเพราะว่าเรามาในธีมซีเรียสนะครับวันนี้นี่รูปที่เราถ่ายไปก็จะค่อนข้างซีเรียสนะครับ ถ้าอยากดูอะไรที่ สนุกสนานต้องไปดู แปลรักฉันด้วยใจเธอ part สองนะครับทาง ไลน์ ที วี ครับผม